สวัสดีค่ะ วันที่ 23 ธันวาคม 2568 กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลภาพรวมตลาดทองคำที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ เพราะเป็นช่วงที่ตลาดกำลังร้อนแรงสุดๆ เลยค่ะ
ใช่เลยครับ
คือช่วงปลายปีแบบนี้สภาพคล่องในตลาดมันจะบางลง ซึ่งมันก็มักจะทำให้ทุกอย่างดูรุนแรงไปหมดเลย ทั้งแรงไล่ซื้อ ทั้งแรงเทขายทำกำไร เหมือนรถที่วิ่งเร็วๆบนถนนที่แคบลงอะค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ เพราะว่าภาพเมื่อคืนนี้มันฟ้องเลยว่าแรงซื้อยังคุมเกมอยู่แบบเบ็ดเสร็จ แต่ในขณะเดียวกัน สัญญาณเตือนบนหน้าปัดทางเทคนิค ก็กระพริบเป็นสีแดงแปรดเลยว่ามันร้อนเกินไป ซึ่งเป็นภาวะที่เสี่ยงต่อการสวิงหรือว่าเหวี่ยงตัวแรงๆได้ทุกเมื่อเลยครับ
เพราะฉะนั้นน่ะภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการถอดรหัสความซับซ้อนนี่แหละค่ะ เราจะค่อยๆประติดประต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้นเลย ตั้งแต่พฤติกรรมที่ซ่อนอยู่ในแท่งเทียน สัญญาณจาก indicator ไปจนถึงสภาพตลาดมหภาคอย่างดอลลาร์กับ bond yield แล้วก็ไปดูกันว่าผู้เล่นรายใหญ่อย่างกองทุน SPDR เขากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วก็ประเมินข่าวรอบโลกกับตัวเลขสำคัญคืนนี้ เพื่อกลั่นออกมาเป็นแผนที่การลงทุนที่ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะในตลาดที่ผันผวนแบบนี้ การทำความเข้าใจองค์ประกอบทั้งหมด จะทำให้เราแยกแยะได้ คือมันจะทำให้เรารู้ว่าตรงไหนคือจุดที่ควรเข้าอย่างได้เปรียบ และตรงไหนคือเส้นตายที่ต้องยอมถอยก่อน ไม่ใช่การวิ่งตามราคาไปแบบไม่มีทิศทาง
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากหลักฐานชิ้นแรกที่ชัดเจนที่สุดกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือแท่งเทียนรายวันของทองคำสปอตเมื่อวานนี้ 22 ธันวาคม ตัวเลขคือเปิดที่ 4,338 สูงสุด 4,449 ต่ำสุด 4,338 และปิดตลาดที่ 4,443 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ที่เห็นแล้วสะดุดตาทันทีเลยคือ ราคาเปิดกับราคาต่ำสุดมันคือเลขเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะ 4,338
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดในเชิงพฤติกรรมเลยครับ การที่ราคาเปิดเท่ากับราคาต่ำสุดเนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวได้ทรงพลังมาก มันแปลว่า พอระฆังดังปุ๊บ ก็ไม่มีใครอยากขายในราคาที่ต่ำกว่านั้นอีกแล้ว ไม่มีแรงขายกดลงมาเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วจากจุดนั้นก็มีแต่แรงซื้อดันขึ้นไปเรื่อยๆ จนปิดเกือบจะสูงสุดของวัน นี่คือการประกาศเจตนาจากฝั่งกระทิงที่ชัดเจนมาก เป็นสัญญาณว่าคนซื้อไม่รอแล้วนะ หรือคนขายก็แทบจะ
ยอมถอยไปเลยในวันนั้น
ใช่เลยครับ เหมือนยกธงขาวไปเลย
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าโมเมนตัมมันแรงจริง ๆ แต่การปิดเหนือ 4,400 ดอลลาร์ได้เนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่ทางเทคนิคไหมคะ หรือเป็นแค่ตัวเลขกลมๆ ที่คนให้ความสำคัญกันไปเอง
มีความหมายมากกว่านั้นครับ เพราะระดับ 4,400 เป็นโซนแนวต้านเชิงจิตวิทยาที่ตลาดพยายามจะผ่านมาสักพักแล้ว การปิดเหนือระดับนี้ได้ จึงเป็นการตอกย้ำว่าตลาดกำลังยกฐานราคาขึ้นไปเล่นในกรอบที่สูงขึ้น แต่มันก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับ ในช่วงปลายปีที่สภาพคล่องบางแบบนี้ แท่งเทียนที่แข็งแกร่งสุดๆ แบบนี้ มักจะเป็นตัวล่อชั้นดีเลย
ค่ะ
มันอาจจะตามมาด้วยการพักตัวแบบฉับพลันแล้วก็ลึกเพื่อสลัดรายย่อยออก หรืออาจจะเกิดการเหวี่ยงขึ้นลงรุนแรง เพื่อไล่กิน stop loss ดังนั้นสรุปจากแท่งเทียนแท่งเดียวนี้ได้ว่า แนวโน้มยังขึ้นต่อ แต่ต้องเตรียมใจรับความผันผวนที่รุนแรงกว่าปกติ แล้วก็ต้องมีจุดตัดขาดทุนเสมอ
พอพูดถึงความร้อนแรงของตลาดก็อยากจะชวนมาดูหน้าปัดวัดความร้อนกันต่อเลยค่ะ พวก indicator ทางเทคนิคตัวเลขล่าสุดตอนนี้ RSI อยู่ที่ 79 MACD อยู่ที่ 12 ส่วน Stochastic นี่ไปสุดทางเลยค่ะ อยู่ที่ 100 เต็ม
ถ้าเปรียบเป็นรถยนต์นะครับ ตอนนี้เข็มวัดความเร็วหรือ MACD ยังบอกว่ารถวิ่งเร็วและแรงดีอยู่ แต่เข็มวัดความร้อนหรือ RSI กับ Stoch เนี่ย ขึ้นไปแตะขีดแดงแล้ว
โอ้โห
RSI ที่ 79 นี่คืออยู่ในโซน Overbought หรือซื้อมากเกินไปอย่างชัดเจน เป็นระดับที่พร้อมจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาได้ทุกเมื่อ ส่วน Stoch ที่ 100 ก็คือเหมือนเราดึงหนังสติ๊กจนสุดแล้วรอแค่ว่าจะปล่อยเมื่อไหร่
ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ขัดแย้งกันอยู่ในตัวนะคะ MACD ที่ 12 ยังยืนยันว่าโมเมนตัมขาขึ้นยังแข็งแรง แต่ RSI กับ Stoch กลับเตือนว่ามันมาไกลแล้วก็ร้อนเกินไปแล้ว ในสถานการณ์แบบนี้ เราควรจะเชื่อสัญญาณไหนหรือวางกลยุทธ์ยังไงดีคะ
นี่คือหัวใจของการวางกลยุทธ์เลยครับ เมื่อสัญญาณมันบอกเราว่า ทิศทางหลักยังเป็นขาขึ้น แต่ความร้อนสูงจนเสี่ยงที่จะถูกเทขาย กลยุทธ์ที่ปลอดภัยและได้เปรียบที่สุดก็คือการซื้อเมื่อย่อหรือ buy on dip เพราะเราจะได้เข้าในจุดที่ความเสี่ยงต่ำกว่า ส่วนกลยุทธ์ไล่ตามราคาหรือ follow buy ก็ยังทำได้ แต่ต้องมีวินัยสูงมาก คือต้องรอให้ราคาทะลุแนวต้านสำคัญแล้วยืนเหนือแนวนั้นได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การพุ่งขึ้นไปทำไส้เทียนยาวๆ แล้วก็ไหลกลับลงมา ซึ่งเป็นกับดักที่เจอบ่อยมากในตลาดแบบนี้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าถ้าจะกระโดดขึ้นรถไฟที่วิ่งเร็วอยู่แล้ว ก็ต้องแน่ใจว่ามันจอดเทียบชานชาลาให้เราขึ้นจริง ๆ ทีนี้พอเราเห็นภาพทางเทคนิคที่ร้อนระอุแบบนี้แล้ว มันทำให้ยิ่งอยากรู้ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกเป็นยังไงบ้าง พวกปัจจัยมหภาคอย่างดอลลาร์ bond yield และเงินบาท ตอนนี้ดัชนี DXY อยู่ที่ 98.27 bond yield 10 ปีของสหรัฐอยู่ที่ 4.16%และค่าเงินบาทบ้านเราอยู่ที่ 31.15 ค่ะ
ปกติแล้ว bond yield ที่สูงระดับ 4.16%เนี่ย มักจะเป็นยาพิษสำหรับทองคำ
ใช่ค่ะ
เพราะนักลงทุนสามารถได้ผลตอบแทนที่ดีจากสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอย่างพันธบัตร แต่การที่ทองคำยังสามารถวิ่งขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งสวนทางกับตำราแบบนี้ มันบอกเราว่าตอนนี้ตลาดกำลังให้น้ำหนักกับปัจจัยอื่นมากกว่า
เหมือนกับว่าตลาดกำลังมองข้ามผลตอบแทน 4.16%ไปแล้วกำลังกลัวอะไรบางอย่างมากกว่าหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันสะท้อนว่า ความกลัวกำลังเอาชนะความโลภอยู่ในตอนนี้ ปัจจัยที่ตลาดให้น้ำหนักคือ 1. ดอลลาร์ที่ไม่ได้แข็งค่าขึ้นทำให้ทองคำไม่ถูกกดดัน และ 2 ซึ่งสำคัญมากคือ มีแรงซื้อจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย และการจัดสรรพอร์ตลงทุน หรือ portfolio allocation ไหลเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญ ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรระยะสั้น ซึ่งมันก็เชื่อมโยงพอดีกับข้อมูลการเคลื่อนไหวของผู้เล่นรายใหญ่ อย่าง SPDR ที่เรากำลังจะดูกัน
มาถึงพอดีเลยค่ะ ข้อมูลจาก SPDR Gold Trust เมื่อคืนนี้น่าตื่นเต้นมาก กองทุนเข้าซื้อทองคำเพิ่มทีเดียวถึง 12.02 ตัน ที่ราคาเฉลี่ย 4,443.21 ดอลลาร์ ทำให้ยอดถือครองรวมตอนนี้พุ่งไปที่ 1,064.56 ตัน การซื้อในปริมาณมากขนาดนี้ในวันเดียว มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันคือสัญญาณว่าพวกเขารู้อะไรที่เราไม่รู้ หรือเป็นแค่การไล่ตามตลาดเหมือนรายย่อย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การซื้อล็อตใหญ่อย่าง 12.02 ตันในวันเดียวเนี่ย มันไม่ใช่การตัดสินใจแบบฉุกเฉินแน่นอน มันสะท้อนว่าเงินทุนระดับสถาบันกำลังเคลื่อนไหว เราตีความด้วย 2 มุมมองหลักๆ นะครับ 1. คือการไล่ตามเทรนด์หรือ trend following หลังจากที่ราคาสามารถทะลุแนวต้านสำคัญอย่าง 4,400 ดอลลาร์ขึ้นมาได้
ค่ะ
2. คือการปรับพอร์ตเชิงกลยุทธ์รับปีใหม่ โดยเพิ่มน้ำหนักในสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของตลาดอื่น
แล้วไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหน มันส่งผลต่อแผนการเทรดของเราในวันนี้ยังไงคะ
ๆ ผลด้วยตรงเลยก็คือ มันทำให้กลยุทธ์ Buy on Dip ของเราน่าสนใจมากขึ้น เพราะเมื่อมีผู้เล่นรายใหญ่อย่าง SPDR เข้ามาซื้อในราคาระดับนี้ มันเหมือนเป็นการสร้างแนวรับโดยนัยขึ้นมา
อ๋อ
ครับทำให้โซนที่ราคาย่อตัวลงไป มีโอกาสที่จะเจอแรงซื้อจากสถาบันรออยู่
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้มาดูอีกปัจจัยที่คนมักจะเชื่อมโยงกับทองคำเสมอ นั่นคือทิศทางดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด จาก Fed Watch 2 ล่าสุด โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25%ในการประชุมเดือนมกราคมปีหน้า มีแค่ 19.9%เท่านั้นเอง ซึ่งน้อยมาก
ตัวเลขนี้มันสร้างความขัดแย้งที่น่าสนใจขึ้นมาเลยครับ เพราะมันแปลว่าตลาดไม่ได้คาดหวังว่าเฟดจะรีบลดดอกเบี้ยเลย
ใช่ค่ะ
แต่ทองคำกลับวิ่งขึ้นแรงได้ นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนราคาทองคำในตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ยเป็นหลักอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นชุดเหตุผลแบบผสม ที่มีทั้งความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ และกระแสเงินทุนที่มองว่าโลหะมีค่า คือธีมการลงทุนที่สำคัญในภาวะแบบนี้
งั้นแปลว่าเราต้องระวังให้ดี ถ้ามีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีเกินคาด จนทำให้บอนด์ยิลด์ดีดตัวกลับขึ้นไป ตลาดอาจจะใช้เป็นข้ออ้างในการเทขายทำกำไรทองคำได้ทันที
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดในคืนนี้เลย
ซึ่งก็เป็นสะพานเชื่อมที่สมบูรณ์แบบในการไปสำรวจ 5 ข่าวเด่นรอบโลกที่กำลังส่งผลต่อตลาดอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ แทนที่เราจะไล่ไปทีละข่าวดิฉันว่ามันน่าสนใจกว่าถ้าเราจะลองจัดกลุ่มข่าวดูนะคะ สังเกตเห็นว่ามีข่าวจากฝั่งเอเชียที่น่ากังวลอยู่หลายเรื่อง ทั้งญี่ปุ่นที่ส่งสัญญาณพร้อมแทรกแซงค่าเงิน และจีนที่ทั้งออกมาตรการล้างประวัติหนี้รายย่อย
เป็นการจับประเด็นที่เฉียบคมมากครับ เพราะถ้าเรามองข่าวจากญี่ปุ่นและจีนทั้ง 3 ข่าวนี้ ในภาพรวมมันกำลังวาดภาพเดียวกัน คือ ความไร้เสถียรภาพของเครื่องยนต์เศรษฐกิจฝั่งตะวันออก ญี่ปุ่นกำลังต่อสู้กับค่าเงินที่อ่อนตัวรุนแรง จีนกำลังพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจที่เปราะบางและเสี่ยงต่อภาวะเงินฝืด มันคือธีมใหญ่ที่บอกว่าแหล่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจดั้งเดิมของโลกกำลังติดขัด ซึ่งกระแสลมใต้ปีกที่มองไม่เห็นนี่เอง ที่กำลังผลักดันให้เงินทุนอย่าง SPDR ต้องมองหาหลุมหลบภัยอย่างทองคำ
แล้วพอเราเอาภาพความไม่แน่นอนจากฝั่งเอเชีย มารวมกับข่าวที่ว่าสงครามรัสเซียยูเครน กลับมาร้อนแรงขึ้นอีกครั้ง มันก็ยิ่งตอกย้ำภาพความเสี่ยงในระดับโลกให้ชัดขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ ข่าวภูมิรัฐศาสตร์อย่างสงครามทำหน้าที่เหมือนเชื้อเพลิง ที่คอยเติมเข้ามาในกองไฟแห่งความกังวลอยู่ตลอด มันทำให้ตลาดไม่กล้าที่จะเทขายทองคำอย่างจริงจัง แม้ว่า indicator จะร้อนจัดก็ตาม เพราะนักลงทุนจะมีความรู้สึกกลัวสองอย่างพร้อม ๆ กันคือ กลัวตกรถถ้าทองวิ่งต่อ และกลัวความเสี่ยงถ้าสงครามบานปลาย
ส่วนข่าวสุดท้ายที่ว่าทองทะลุ 4,400 ดอลลาร์ กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก อันนี้มันส่งผลในเชิงจิตวิทยาฝูงชนยังไงบ้างคะ
ข่าวแบบนี้มีสองด้านเสมอครับ ด้านหนึ่งมันทำหน้าที่เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนใหม่ๆ ที่กลัวตกรถให้เข้ามาไล่ราคา แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการย่อตัวแรงๆ แบบฉับพลัน บทเรียนจากข่าวนี้จึงไม่ใช่การดีใจว่าทองขึ้น แต่เป็นการย้ำเตือนกลยุทธ์ของเราว่า ห้ามไล่ราคาเด็ดขาด
ค่ะ
และต้องมีแผนรับมือกับการแกว่งตัวเสมอ
ครบถ้วนและเชื่อมโยงกันเป็นภาพเดียวเลยค่ะ ทีนี้มาถึงช่วงเวลาสำคัญของคืนนี้ ปฏิทินเศรษฐกิจสหรัฐที่จะเป็นตัวตัดสินว่าจะเติมเชื้อเพลิงให้ไปต่อ หรือราดน้ำดับไฟ คืนนี้มีตัวเลขหลายตัวมาก แต่ตัวไหนคือพระเอกของงานคะ
คืนนี้มีตัวเลขออกมาพร้อมกันตอน2ทุ่ม30 นาทีและ 22นาฬิกา30 นาที แต่ตัวที่จะเป็นจุดชี้ขาดจริง ๆ อยู่ตอน2ทุ่มครึ่งครับ แม้ว่าจะมีตัวเลข GDP ที่คาดไว้ 3.3%และก็ Durable Goods Orders ที่น่าสนใจ แต่ตัวที่ตลาดจะจับตาดูมากที่สุดคือ Prelim GDP Price Index ซึ่งคาดการไว้ที่ 2.7%
ทำไมตัวนี้ถึงสำคัญที่สุดคะ ทั้งที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูเท่าตัวเลข GDP
เพราะมันคือดัชนีราคาใน GDP ซึ่งสะท้อนแรงกดดันเงินเฟ้อโดยตรงเลย ในภาวะที่ทองคำร้อนจัดแบบนี้ ตลาดกำลังมองหาข้ออ้างในการเคลื่อนไหว ถ้าตัวเลขนี้ออกมาร้อนกว่าคาด เช่น 2.9%หรือ 3.0%
ค่ะ
ตลาดจะตีความทันทีว่าเงินเฟ้อยังคงฝังแน่น และเฟดอาจจะต้องคงดอกเบี้ยสูงไว้นานขึ้น ซึ่งนั่นจะเป็นข้ออ้างชั้นดีในการเทขายทำกำไรทองคำอย่างรุนแรง แต่ในทางกลับกัน ถ้ามันออกมาเย็นกว่าคาด เช่น 2.5%มันจะเป็นเหมือนการให้ไฟเขียวว่าเงินเฟ้อกำลังคุมอยู่ และจะหนุนให้ทองคำวิ่งต่อไปได้ครับ
ส่วนตัวเลข CB Consumer Confidence ตอน 4 ทุ่ม ก็เป็นตัวเสริมใช่ไหมคะ ถ้าออกมาต่ำกว่าคาดก็จะยิ่งหนุนทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
ถูกต้องครับ มันจะทำหน้าที่เป็นปัจจัยเสริม แต่ตัวตัดสินเกมคืนนี้อยู่ที่ GDP Price Index ตอน2ทุ่มครึ่งจริง ๆ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราประติดประต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดแล้ว ก็มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย นั่นคือการแปลงข้อมูลทั้งหมดนี้ ให้เป็นตัวเลขกลยุทธ์ที่จับต้องได้สำหรับทองคำสปอต
จากการวิเคราะห์ทั้งหมดเราจะได้ตัวเลขสำคัญดังนี้ครับ แนวรับแรกอยู่ที่โซน 4405 และแนวรับที่ 2 อยู่ที่ 4360 ส่วนแนวต้านแรกคือ 4465 และแนวต้านถัดไปคือ 4520 จุด stop loss ที่สำคัญที่สุดในเชิงโครงสร้างคือ 4330 ซึ่งถ้าหลุดระดับนี้จะถือว่าโครงสร้างขาขึ้นระยะสั้นเสียไปทันที เพราะมันคือจุดต่ำสุดของแท่งเทียนเมื่อวาน
งั้นมาเริ่มกันที่กลยุทธ์หลักที่เราเน้นกันวันนี้เลยค่ะ Buy on Dip ค่ะ
สำหรับกลยุทธ์ Buy on Dip จุดเข้าที่น่าสนใจจะอยู่ในโซน 4405 ถึง 4390 โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ 4465 ถึง 4485 และตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ 4368 แนวคิดคือเรารอให้ตลาดลดความร้อนลงมาในโซนที่ควรจะเป็นฐานใหม่ แล้วค่อยเข้าซื้ออย่างใจเย็นครับ
แต่ก็เชื่อว่ามีนักลงทุนบางส่วนที่อาจจะรู้สึกว่าการรอให้ย่ออาจจะทำให้ตกรถได้สำหรับคนกลุ่มนี้ที่รับความเสี่ยงได้สูงขึ้น กลยุทธ์ follow buy พอจะมีช่องทางไหมคะ
มีครับ แต่ต้องย้ำว่าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงสูงและมีวินัยจริง ๆ สำหรับกลยุทธ์ follow buy spot จุดเข้าจะอยู่เหนือแนวต้านเดิมคือ 4455 ถึง 4465 แต่มีเงื่อนไขสำคัญว่าต้องเป็นการเบรกแล้วยืนได้ โดยมีเป้าหมายทำกำไรสั้นๆ ที่ 4,510 ถึง 4,520 และต้องมีวินัยในการตั้งจุดตัดขาดทุนที่ 4,415 ทันที หากราคาดูเหมือนจะหมดแรงครับ
ได้แผนที่ชัดเจนสำหรับทองคำสปอตไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูภาพของทองคำไทยกันบ้าง ว่าภาพใหญ่ทั้งหมดนี้จะแปลมาเป็นราคาทองคำในบ้านเราได้อย่างไร และเราควรจะวางกลยุทธ์แบบไหนคะ
สำหรับทองคำไทย ทิศทางหลักจะล้อไปกับทองคำสปอตนะครับ แต่จะมีตัวแปรสำคัญที่เราต้องจับตาดูเพิ่มเข้ามาเสมอ นั่นก็คือค่าเงินบาท
แล้วกรอบราคาของทองไทยเป็นยังไงบ้างคะ
แนวรับจะอยู่ที่ 64,900 บาท และ 64,300 บาท ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 65,800 บาท และ 66,600 บาท และจุดตัดขาดทุนเชิงโครงสร้างจะอยู่ที่ 63,800 บาทครับ กลยุทธ์ก็จะคล้ายกัน คือเน้น Buy on Dip เป็นหลัก โดยรอเข้าซื้อในช่วง 64,900 บาท ถึง 64,700 บาท มีเป้าหมายที่ 65,800 บาท ถึง 66,100 บาท และตั้งจุดตัดขาดทุนที่ 64,400 บาท ส่วนกลยุทธ์ Follow Buy จะเข้าซื้อเมื่อราคาทะลุและยืนเหนือโซน 65,700 บาท ถึง 65,800 บาทได้ โดยมีเป้าหมายที่ 66,500 บาท ถึง 66,600 บาท และจุดตัดขาดทุนอยู่ที่ 65,100 บาทครับ
ข้อมูลครบถ้วนจริง ๆ ค่ะ ทั้งภาพใหญ่และกลยุทธ์ที่นำไปใช้ได้จริงทั้งสองตลาด ในช่วงท้ายนี้ขอสรุปภาพรวมและหัวใจสำคัญของกลยุทธ์ในวันนี้อีกครั้งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ หัวใจสำคัญของวันนี้คือโครงสร้างราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่ง แต่ก็ร้อนแรงมากครับ
ร้อนแรงมากจริง ๆ
ใช่ครับ จนเข้าขั้นอันตราย ซึ่งแปลว่าความเสี่ยงที่เกิดการแกว่งตัวอย่างรุนแรงนั้นสูงกว่าปกติมาก ดังนั้นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยและได้เปรียบที่สุด คือการรอซื้อเมื่อราคาย่อตัว การไล่ราคาตอนนี้เหมือนการวิ่งตัดหน้ารถ10ล้อครับ อาจจะข้ามไปได้ แต่ถ้าพลาดก็เจ็บหนักแน่นอน โดยเฉพาะคืนนี้ที่มีตัวเลข GDP Price Index ที่พร้อมจะเป็นตัวจุดชนวนความผันผวนได้ทุกเมื่อ
มีข้อคิดอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ผมขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในสภาวะตลาดที่ปัจจัยบวกดูเหมือนจะหนุนเต็มที่ แต่ราคาก็ร้อนแรงมากเช่นกัน หัวใจของการลงทุนในวันนี้อาจไม่ใช่แค่การทายทิศทางให้ถูก แต่คือการเลือกจุดเข้าที่ได้เปรียบ และมีจุดยอมถอยที่ชัดเจนเพื่อบริหารความเสี่ยง ในตลาดที่ร้อนขนาดนี้ บางครั้งการตัดสินใจที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่การหาจุดเข้าซื้อ แต่เป็นการตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไร แล้วรอดูอยู่วงนอก เพื่อไม่ให้เราถูกความผันผวนของตลาดเหวี่ยงออกไปจากการลงทุนก่อนเวลาอันควรครับ
และขอปิดท้ายโดยย้ำเตือนอีกครั้งว่า คืนนี้จับตาดูตัวเลข GDP Price Index ของสหรัฐกันให้ดีนะคะ เพราะมันจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยว่า ปาร์ตี้ทองคำรอบนี้จะดำเนินต่อไป หรือจะถูกใช้เป็นข้ออ้างในการขายทำกำไรครั้งใหญ่ส่งท้ายปีค่ะ